คำถามจากคุณชาญนะคะกราบถามหลวงตารู้ซื่อๆแต่ไม่รู้ชื่ออะไรใช้ได้ไหมครับ
ได้ จะเรียกว่าสักแต่ว่ารู้ก็ได้รู้ซื่อๆก็สักแต่ว่ารู้นั่นแหละ อันนั้นเป็นโวหารเฉยๆหรอกรู้ซื่อๆนี่ ฮะ จริงไหมล่ะ ถ้ามันไม่รู้ซื่อๆเนี่ยอย่างมันไปรู้ผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยก็สงสัยนู่นแหละไปหานมหาตูดเขานั่นแหละ ฮะ จริงไหมพอเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นไงเขาว่าสงสัยไหมล่ะมึงไม่อยู่เฉยๆอ่ะ ถ้ามึงเห็นมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นมันจะมีอารมณ์ได้ยังไงมันไม่ปรุงต่อแล้วนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลยมึงอยู่คนเดียวมึงก็เกิดอารมณ์ได้เพราะมึงคิดขึ้นมาเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศหญิงเพศชายเลยงั้นคนตาบอดจากกำเนิดมันจะเอากันได้อ่ะ ฮะ มันไม่รู้เห็นเคยเห็นหล่อเห็นสวยด้วยซ้ำไป จริงไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศผู้ชายผู้ชายยังแต่งงานกันเลยเอากันเลยผู้หญิงกับผู้หญิงเอากันเลยมันเกี่ยวกับจิตไหมล่ะ ฮะเกี่ยวกับจิตสังขารที่ปรุงไหมล่ะ ฮะ ทุกวันนี้พวกเราเนี่ยมันเป็นมารยาจริต ไม่ยอมรับความจริง ฮะ มีแต่มารยาทมารยา ปรุงแต่งวาจา พูดไม่จริงหรอก ฮะ มันจะมีศีลได้ไงเอากูถามหน่อยมึงใส่ชุดขาวนั่งสมาธิเนี่ยมึงไม่ได้พูดได้จาเนี่ยมึงถือว่ามึงมีศีลหรือไง ถ้าใจมึงยังคิดอาฆาตพยาบาทเขาอยู่มึงจะมีศีลตรงไหนวะ ฮะ บวชมาเนี่ยเป็นพระยังไปนั่งชอบเมียชาวบ้านไปคิดเอาเมียชาวบ้านเขาอยู่มึงมีศีลเหรอ ฮะ มึงก็มีศีลแต่กายกับวาจา แต่จิตตะหรือมโนสังขารเนี่ยปรุงแต่งอยู่เนี่ยมันจะมีได้ไง ฮะ จำไว้ไม่ต้องมาเชื่อกูหรอกมึงนั่งอยู่บ้านมึงอยู่บ้านหรือเปล่า มึงนอนอยู่กับผัวกับเมียมึงไปอยู่กับใครหรือเปล่าความคิดมึงอะ นั่นแหละเรียกว่าส่งจิตออกนอก เหมือนเขาบอกไปอบรมจิต ฮะ ไปเจริญจิตภาวนา แล้วจิตคืออะไรไม่รู้แล้วมึงจะไปอบรมยังไงมึงไม่รู้ ฮะ ตัวเห็นชัดที่สุดก็คือความคิดนี่แหละจิต เพราะมันไม่มีรูปร่าง ฮะ การส่งจิตออกนอกเนี่ย มึงส่งทางเคอรี่ยังไงถ้ามึงไม่คิดไปอ่ะ ฮะ กูบอกว่าจิตกับความคิดเป็นตัวเดียวกันก็เถียงกูตาไปยืดคอเป็นเอ็น มึงรู้ว่าละจิตมึงก็รู้ความคิดไม่ใช่อ่ะ จำไว้จิตตัวนี้นะไม่ใช่ตัวทุกข์นะแต่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัวเข้าไปยึดเอาจิตตาของขาในตัวความคิดนี่ต่างหากที่ทุกข์ ตัวอุปทานเนี่ย ฮะ กูไม่รู้จะพูดขนาดไหนตรงขนาดไหนแล้วตอนเนี้ย กูนึกว่าแจ้งขนาดนั้น เหมือนแก้ผ้าไม่ชีที่มาจากขอนแก่นยังว่าหลวงตาจะแก้ผ้าให้ดูจริงเหรอมันบอก โอ้ยอีบ้ากูว่า แกขนาดนั้นมึงอยากจะเห็นของกูอยู่เหรอ กูพูดหมายถึงกูพูดหมดเปลือก ไม่ใช่จะแหม มึงถ้ามาตีเซอร์ลูกเซอร์จะดูหำกูเลยกูว่าอย่างงี้เมื่อตอนเย็นเนี่ย นะ แหมทำเป็นอยากเห็น ฮะ ไม่เห็นขาอ่อนกูหรอกกูว่าเงี้ย ฮะ
หลวงตาคำถามจากคุณปราบครับแชมป์พ่อกายครับ กราบเรียนถามหลวงตาครับ ก่อนนี้พอรู้ตัวว่าไหลไปกับความคิดก็จะรีบสูดลมหายใจแรงๆดึงสติกลับมาตลอดการทำสมาธิ มีครั้งหนึ่งที่ปล่อยดูความคิดเกิดดับสลับกับความว่างโดยที่ไม่ได้ดึงกลับมาที่ลม แบบไหนถูกแบบไหนผิดครับขอบคุณครับ
ถูกทั้งสองอย่าง ถ้าตัวสติรู้นั่นแหละแต่ลมนี่จะเป็นสมถะที่ให้มีกำลัง จะบอกให้ ลมหายใจคลายทุกข์อัศจรรย์ลมหายใจจะบอกให้ ถ้าไม่มีฐานของลมหายใจมันใส่ไม่มีสติอยู่ในลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌานนี่คือการเจริญฌานหรือทรงฌาน มันได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูตลอดก็ได้แต่เราสะสมกำลังของฌานไง เข้าใจไหม มึงก็ซูมไปทางนั้นก็ได้นะน็อต เห็นไหมจะคนดูจะได้เห็นว่ามีคนมานั่งฟังกูอยู่ไม่ใช่กูพูดคนเดียว ฮะฮะ ฮะจริงไหม ก็มีคนดูกูอยู่ไหมเนี่ย
สีจันทร์เท่าไหร่
ฮะ
500 กว่าค่ะ
โอ้โห
อันนี้ 443ครับ
แล้ว ถ้าคนดูกูจะพูดนานๆอยู่นะ ฮะ
ขออนุญาตถามครูบาอาจารย์ครับ จิตที่ถูกสติ กัดแล้วเนี่ยนะครับจะ ปรากฏขึ้นอีกไหมครับวันต่อไป
ใคร
จิตที่เราดูแล้วเนี่ยนะครับ วันต่อไปมันจะมาผุดขึ้นอีกไหมครับ
มาผุดถ้ายังไม่เบ็ดเสร็จ ถ้าอย่างหลวงตาเนี่ยไม่มีทาง อย่าลืมว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจริงไหม ถ้าถึงนิโรธเนี่ย นิโรธะเนี่ย มันดับแล้วเนี่ยดับสนิทจริงๆไม่มีเกิดอีก นั่นเรียกว่านิโรธนี่เรียกว่านิโรธะเนี่ยถ้าแปลเป็นอักษรศาสตร์ตรงตัวแปลว่าไม่มีขอบกั้นไหลนี้หมดเห็นไหมมันมี memory มันไหลออกหมด ฮะ แล้วมันจะอะไรมาเกิดอีก ถ้ายังเกิดอยู่ก็ไม่ใช่ละ อันนั้นแสดงว่าข่มได้ชั่วคราว ฮะ
ขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งครับ
ไม่ต้องขออนุญาตถามมาได้เต็มที่เลย
เรื่องการปฏิบัติครับผม ดูการเกิดใช้สติดูการเกิด แล้วก็มาอยู่ที่ลมหายใจ มันไม่ค่อยนานครับมันจะไหลลงไป ทำให้ลมค่อยๆหายไปหายไปเร็วนะครับการปฏิบัติแบบนี้ถูกไหมครับมีการแก้ไขไหมครับ
ถูกถ้าหายใจแสดงว่านั่นละเอียด ยิ่งกายละเอียดก็ลมละเอียดนี่แหละกายละเอียดลมละเอียดจนลมหายไป เราจะไปค้นหานะหายไปก็รู้ในความหายไปอยู่ในความว่างตัวนั้นแหละทรงอยู่ ฮะ สักพักมันก็ออกมาแต่ส่วนมากมันจะไปตามหาลมหายใจกลัวตายไงเดี๋ยวก็ ขึ้นมา ความคิดนั่นแหละเกิดแล้วแหละ ฮะ จำไว้ ฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวความคิดนี่จังไรมาก ฮะ
จากคุณเพลินครับกราบเรียนถามหลวงตาเจ้าค่ะนั่งดูลม แล้วรับรู้ถึงการเต้นของหัวใจเหมือนวิ่ง4x100รู้สึกปวดใจมากเจ้าค่ะแต่พอออกจากดูลม เหมือนไม่มีเกิดขึ้นเรียกว่าอะไรเจ้าค่ะ
โอ้เรียกว่าเกิดสภาวะจนนี้จะลงหัวใจเต้นหัวใจจะเต้นแรงตุ๊บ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 เลยแหละนะเหมือนหัวใจจะกระดอนอะนะ นะ มันจะเป็นอยู่พักหนึ่งอะนะ ฮะแสดงจะใจมึงไม่ด้านพอ ฮะ
จาก
เหมือนเขาบอกว่าอะไรนะ หญิงสาวแต่งงานกับอายุชายอายุ76แล้วไปขอหย่ากับตำรวจแต่งงานไม่ได้5 วัน อะ ไปขอหย่าตำรวจก็เลยว่า อะไรพวกอะไรนะเจ้าหน้าที่อ่ะ ถามว่า เอาเพิ่งแต่งแล้วไม่จะหย่าแล้วอย่างเงี้ย ไม่หย่าได้ยังไงหนูไม่ได้หลับได้นอนมา5 วันแล้วนี่ว่างั้น ฮะ โอ้โหว่างั้น คืนหนึ่งต้อง30-40 ทีอย่างเงี้ย ทีเนี้ย ไอ้นั่นก็โอ้โหขนาด76เก่งขนาดนั้น ไม่ มันไม่เก่งเลยหนูไม่ได้หลับไม่นอนเพราะมันเปิดดูมันไม่ได้ทำอะไรเลยว่างั้น <laughs> บางทีก็เข้าใจผิดนะ <laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้ว76 <laughs> มันบอกรำคาญเปิดดูไม่ทำอะไรเลยว่ากัน
นะครับจากอาจารย์ภัทรวดีนมัสการมีคำถามเวลานั่งดูลมเห็นตัวเองอยู่ในตัวเองคือจิตใช่ไหมคะและในตัวสว่างไสวมากแล้วจิตนิ่งนาน4 ชั่วโมงตลอดเวลานั่งดู ลมขนหัวลุกตลอดเวลาเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้จิตมีกำลังนะมันจะเกิดพลนาปิติที่เกิดหัวลุกจะลืมว่าปิติเนี่ยมันมีหลายอย่างนะตัวโยกตัวคอนตัวยืดนะบางทีตัวเบาลอยขึ้นเขาเรียกจิตลดผลเนี่ยนะอันนั้นก็เป็นปิติตัวหนึ่งแต่พารณาปิติเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญเรียกพารณาปิติคือ ซาบซ่านอยู่เนี่ยขนลุกขนชันนั่งอยู่นะทรงตัวเรียกว่าปิติปราโมทย์ก็ได้นะเนี่ยมีกำลังตัวนี้นะ